สวัสดีค่ะ น้อง
ดูจ้ะ
ยิ้มสิคะ ทำไมหัวโปกจังเลยล่ะ ใครตัดผมให้คะ
เจ้อันนี้ยังตังจังอ่ะน้ำพอ
เอาร้องเพลงเอว
บ๊ายบาย
เอ ลกะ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 เอลกะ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 
ทำอะไรคะ
กะห้ามบอกไหม
มาขายอะไรคะ
ขายน้ำอ้อย
น้ำอ้อย
อร่อยไหมคะ
อาบอย
อร่อยมากไหม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ